เปิดรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัล True ไอ ดี Music Award ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประเภทข่าวแห่งปีสาขาเพลงลูกทุ่ง ที่เปิดรายชื่อผู้เข้าชิงมาแล้วคุณจะต้องอึ้ง เพจ True Music ไอ ดี นั้นมีการจัดประกวดเรตติ้งกันอยู่เสมอๆสำหรับข่าวแห่งปี และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็ต้องเรียกได้ว่าเข้าสู่โค้งสุดท้ายของช่วงปีกันแล้ว ทาง True ไอ ดี นั้นได้มีการจัดข่าวที่เป็นที่นิยมที่สุดในวงการเพลงลูกทุ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับซึ่งในครั้งนี้นั้นจะมีใครที่เข้าชิงรางวัลกันบ้างไปรับชมกันได้เลยครับเริ่มกันที่เบอร์หนึ่งผู้เข้าชิงนั่นก็คือครูไพบูลย์แสงเดือน จากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในกรณีที่มีกระแสข่าวว่าครูไพบูลย์นั้นทำกระต่ายพรรณนิภานักร้องลูกทุ่งดังท้อง แต่ก็ไม่ยอมเปิดเผย ซึ่งหลังจากที่ทนกระแสไม่ไหวทั้งคู่ก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องจริง จนทำให้เกิดการค้นหาประวัติของครูไพบูลย์กันอย่างมาก จนทำให้ครูไพบูลย์นั้น ถือเป็นหนึ่งในข่าวเด่นแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด บนเว็บไซต์ True ไอ ดี ไปเลยทีเดียวครับ และมาต่อกันที่อันดับที่สองในวงการเพลงลูกทุ่งครับ ซึ่งถ้าหากพูดถึงคนนี้ไปก็อาจจะต้องเรียกได้ว่าคาบเกี่ยวกันทั้งวงการเพลงลูกทุ่งวงการเพลงสตริงเลยก็ว่าได้ เนื่องจากบุคคลที่กำลังจะกล่าวถึงนั้นต้องเรียกได้ว่าทำงานกันได้กับทุกแนวเพลงกันเลยทีเดียว เป็นคนมีความสามารถพอสมควรเลยครับ และอันดับที่สองนั่นก็คือคุณหนึ่งจักรวาลเสาธงยุติธรรม เรียกได้ว่าโดนดราม่ากันแบบข้ามคืนเลยนะครับสำหรับนักดนตรีชื่อดังอย่างคุณหนึ่งจักรวาล กับกรณีที่แสดงออกความรักกับลูกสาวอย่างน้องมินมินจนดูเกินความเหมาะสมไปนิดนึงทำให้มีคนดังหลายคนถึงกับโพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมถึงกรณีดังกล่าวทำให้หนึ่งจักรวาลต้องออกมาขอโทษพร้อมชี้แจงกับเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้น จนทำให้คำค้นหาคำว่าหนึ่งจักรวาลนั้นเยอะขึ้น จนทำให้ติดหนึ่งในข่าวเด่นแห่งปีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด บนเว็บไซต์ True ไอ ดี เลยครับมาถึงอันดับที่สามนักร้องสาวสวยสุดแซ่บต้องเรียกได้ว่าคนนี้มาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากทางฝั่งแกรมมี่โกลด์กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักร้องลูกทุ่งมีนตราอินทิรา นักร้องลูกทุ่งสาวสุดสวยหลังจากเจ้าตัวได้ออกรายการดังบนหน้าจอทีวี และประกาศว่าได้คบหาดูใจกับหนุ่มเน็กนฤพล ซึ่งฝ่ายชายเล่าเองว่าเมื่อหลายคนรู้ว่าทั้งคู่คบกัน ก็โดนพูดบ่อยว่าอย่างมีนตราหาได้ดีกว่านี้ แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้สนใจกับคำพูดพวกนี้แต่อย่างใดยังคงจับมือกันแน่นกว่าเดิม จนทำให้มีนตราอินทิรานั้นถูกค้นหาและรายชื่อนั้นติดทำเนียบหนึ่งในข่าวเด่นแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด บนเว็บไซต์ True ไอ ดี ไปอีกหนึ่งข่าวครับ และมาต่อกันกับอันดับที่สี่นะครับสำหรับนักร้องจากค่ายบ้านสิงห์มิวสิกนั่นก็คือป๊ายปายโอริโอสาวหล่อขวัญใจแฟนเพลงคู่จิ้นกับนุกธนดล ซึ่งปีที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ได้ออกผลงานเพลงของตัวเองพร้อมกับ cover เพลงอีกหลากหลายเพลง จนทำให้แฟนๆนั้นได้เห็นพัฒนาการของปายอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ข่าววงการเพลงของปายนั้นติดหนึ่งในข่าวแห่งปีบนเว็บไซต์ True ไอ ดี กันเลยครับผม และก็มาถึงผู้ท้าชิงอันดับสุดท้ายอาจจะไม่เรียกได้ว่าเป็นข่าวของใครคนหนึ่งแต่เป็นข่าวโดยรวมนั่นก็คือข่าวเปิดค่าตัวเจ็ดนักร้องลูกทุ่งอินดี้ที่ทุกคนจะต้องทึ่งเรียกได้ว่ามัดรวมกันมาหลากหลายศิลปินในข่าวเดียวกันเลยทีเดียวครับเพราะเป็นการเปิดค่าตัวนักร้องลูกทุ่งที่ผู้คนต่างสนใจกันแต่ละคนว่าแต่ละคนนั้นมีค่าตัวเท่าไหร่กันบ้างถึงแม้สถานการณ์โลกนั้นจะเผชิญกับภาวะโควิด สิบเก้า แต่แฟนๆนั้นก็ยังคงสนใจกันว่าศิลปินแต่ละคนนั้นจะค่าตัวเท่าไหร่กันซึ่งบางครั้งบางทีนั้นก็อาจจะมีเหล่าเจ้าภาพแฝงตัวเข้ามาในกลุ่มผู้ที่ต้องการค้นหาคำว่าค่าตัวศิลปินนั้นแต่ละคนนั้นมีค่าจ้างเท่าไหร่กันบ้างจนทำให้การเปิดค่าตัวของนักร้องลูกทุ่งยังคงติดหนึ่งในข่าวมาแรงแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด บนเว็บไซต์ True ไอ ดี ครับเรียกได้ว่าแต่ละข่าวนั้นน่าสนใจมากๆกันเลยทีเดียวนะฮะถ้าหากใครอยากจะเข้าไปรับชมข่าวย้อนหลังถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบอ่านก็สามารถเข้าไปรับชมในเว็บไซต์ ทรู ไอ ดี ดอท เน็ต ได้หรือถ้าหากชอบรับชมในรูปแบบวิดีโอปานีก็มีบางข่าวที่รวบรวมไว้บนช่องของข่าวปานีแล้วนะครับสามารถเข้าไปรับชมรับฟังกันได้เลยและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปานีกันด้วยนะครับและข่าวปานีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอในวันนี้สวัสดีครับ